สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับไอซ์กวางเสียงอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมไอซ์พาชมเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ตัวนี้นะครับผมเจ้าคันนี้เป็นรถปี 2011 นะครับผมจะเป็นยังไงนะผมไปชมกันเลยครับผมไป อันนี้นะครับผมจะเป็นรอบๆของเจ้า Fortuner นะครับคันนี้ ไฟหน้านะครับผมได้ไฟเป็น LED projector นะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับผมนี่ เจ้า Fortuner คันนี้นะผมได้เป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับผมเป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับ ทางด้านกระจกนะครับผมเป็นโครเมียมให้นะครับผมเป็นกรอบโครเมียมให้นะครับด้านกระจกนะครับ พร้อมมือจับประตูนะครับผม เป็นโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผม Fortuner คันนี้นะครับผมมีระบบเซ็นเซอร์ให้2จุดซ้ายขวานะครับพร้อมไฟทับทิมให้2จุดอีกเช่นกันนะครับซ้ายขวานะครับผม ต่อไปเป็นภายในกันนะ
ไปนะผมจะเป็นภายในของเจ้า Fortuner คันนี้ดีกว่านะครับผม
เจ้า Fortuner คันนี้นะครับผมได้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ ทางด้านเบาะก็ปรับไฟฟ้านะครับ ภายในคอนโซลนะครับผมได้คอนโซลภายในเป็นสีเทานะครับ ได้กรอบไม้ตัดด้วยนะครับผมทางด้านคอนโซลนะครับเพิ่มความดูดีมีสไตล์นะครับ ทางด้านพวงมาลัยนะผมได้เป็นพวงมาลัย power นะครับมี multifunction ให้ด้วยนะครับผม ด้านหน้าปัดเรือนไม้นะครับเป็นแบบเข็มนะครับผม ต่อไปนะผมทางด้านเครื่องเสียงวิทยุกันบ้างดีกว่านะครับผมนี่เครื่องเสียงนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ AM FM ใช้ได้นะครับ และสามารถใส่แผ่น CD ได้ด้วยนะครับผม ต่อไปนะผมระบบปรับอากาศกันบ้างดีกว่านะผมได้ระบบปรับอากาศเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผม ทางด้านเกียร์นะผมได้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดนะครับ ทางด้านเบาะนะผมภายในได้เป็นสีเบจนะครับผมเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับเบาะหลังนะผมได้เป็นเบาะหนังอีกเช่นกันนะครับผมสามารถพับเก็บได้นะครับและเบาะแถวที่3นะผมสามารถพับเก็บได้อีกเช่นกันนะครับผม ต่อไปนะผมให้พาชมภายในด้านหน้าเครื่องกันนะครับเครื่องของ
นะผมเป็นด้านหน้า
Fortuner คันนี้นะครับ Fortuner คันนี้นะผมได้เครื่องเป็น 3.0V นะครับผมเป็นเครื่อง D4D ด้วยนะครับ นี่นะผมคันเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีงอแน่นอนนะครับ เดิมยันรอยฝากระโปรงนะครับผมไม่มีแกะออกมาทำสีอย่างแน่นอนเลยนะครับผม รับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน 100% นะครับ
และทั้งหมดนี้นะผมจะเป็นสเปคของเจ้า Toyota Fortuner 3.0V คันนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสเปคเร้าใจขนาดนี้พี่ๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเจ้าคันนี้สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เจ้า Fortuner คันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับผมจากราคาปกตินะครับ 619,000 บาทนะครับผม เจ้า Fortuner คันนี้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมขึ้นอยู่กับเอกสารของลูกค้านะครับFortuner คันนี้นะผมผ่อนอยู่แค่ประมาณ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะครับผม ราคาแค่นี้นะผมไอ้มีของแถมให้อีกด้วยนะผมของแถมนะผมจะมีเป็น น้ำมันเต็มถังให้นะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ มีบริการหลังการขายให้ 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรเลยนะครับผม มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะผมรถลากรถสไลด์ให้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเลยทีเดียว ขัดเคลือบสีให้นะผมอย่างสุดท้ายนะผมทางเรานะครับจะตรวจเช็คทุกจุดให้ก่อนส่งมอบรถเลยนะครับผมรับรองนะครับลูกค้าได้ที่รถที่ดีและแจ่มไปใช้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมไอต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหรือถ้าชอบมากๆนะครับรบกวนฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไอ้กวงเสงคงต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บายครับ